สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวเลขเด็ดจากปลาไหลสีทอง ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนชอบหวยทุกท่านที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีลุงคนหนึ่งออกหาปลาในบึงกระจับที่อำเภอบ้านโป่ง กลางดึกเพื่อนำมาทำเป็นอาหาร แต่กลับพบปลาไหลสีทองในขณะหาปลา ตาของมันสะท้อนไฟ พอเข้าไปใกล้ๆ ก็ไม่ว่ายหนี เหมือนจะเชื่อง ก็เลยจับขึ้นมาไว้ในกระมังสีดำแบบในภาพ และได้สังเกตดูมีตัวเลขขึ้นข้างๆตัวปลาไหลสีทองตัวนี้ ชัดมากแบบในภาพนะครับไม่พูดนะครับ เพื่อนๆเห็นเป็นเลขอะไรครับ วัดดูขนาดความยาวตัวปลาได้ เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร กระมังสีดำตั้งอยู่บนรถกระบะทะเบียนบลหกแปดแปดหนึ่ง ราชบุรีนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวเลขเด็ดจากปลาไหลสีทองนะครับ โชคใครโชคมันครับ ข้อมูลข่าวจากข่าวช่องแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ